ครับ ครับ สวัสดีนะครับ ผู้รับชม Facebook Live นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ครับ ครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสพิเศษนะครับที่ทางกรมสุขภาพจิตนะครับก็ อยากจะให้ ประชาชนนะครับได้ตระหนักถึง ความสำคัญของงานด้านสุขภาพจิตนะครับและปัญหาด้านสุขภาพจิตของประชาชนนะครับวันที่สิบตุลาคมนะครับเป็นวันสุขภาพจิตโลกครับ เป็น World Mental Health Day นะครับที่องค์การอนามัยโลกสนับสนุนนะครับย้ำเตือนว่า สุขภาพจิตนั้นสำคัญเทียบเท่ากับสุขภาพกายนะครับ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวแบ่งเป็นเช่นนั้นนะครับ ในภาพรวมของความเป็นสุขภาพจิตก็คือภาวะที่บุคคลสามารถดำเนินชีวิต ได้อย่างมีความสุข นะครับรู้เท่าทัน อาอารมณ์ของตนเองสามารถปรับตัวแสดงพฤติกรรม บุคลิกภาพได้ดีต่อสถานการณ์ ต่างๆรอบตัวนะครับไม่ว่าจะการแสดงออกทางความคิดทางคำพูดหรือทางอารมณ์ร่างกายใดๆก็ตามนะครับ ซึ่ง เรื่องของสุขภาพจิตนั้นแตกต่างจากคำว่าโรคของทางจิตเวชนะครับ การมีปัญหาโรคของทางจิตเวชนั้นเป็นเรื่อง ที่ต้องเป็นการเจ็บป่วยเป็นการเจ็บป่วยทางจิตนะครับซึ่งต้องอาศัย คุณหมอ จิตแพทย์และสหวิชาชีพนักจิตวิทยาพยาบาล ที่เกี่ยวข้องโดยตรงต่างๆเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลรักษานะครับ ซึ่งต่างกับปัญหาทางสุขภาพจิตนะครับปัญหาทางสุขภาพจิตเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับในทุกช่วงวัยนะตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยสูงอายุทีเดียวนะครับ ปัญหาหลายส่วนจาก เรื่องของปัญหาของสุขภาพจิตเนี่ยเกิดได้ตั้งแต่เรื่องของความเครียดความกดดันความสูญเสีย แม้แต่เป็นจากปัญหาทางกาย นะฮะก็มีผลต่อสุขภาพจิตได้เช่นเดียวกันสภาพแวดล้อมสังคมเศรษฐกิจ นะครับปัญหาที่เทคโนโลยีเติบโตอย่างรวดเร็วนะฮะ เหล่านี้ แม้แต่สิ่งที่ใกล้ตัวมากที่สุดก็คือการเลี้ยงดู ตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะในครอบครัว ต่างๆนะครับความอบอุ่นหรืออะไรต่างๆก็มาส่งผล ต่อปัญหาต่อสุขภาพจิตนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยใดๆก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาสุขภาพจิตสามารถเกิดขึ้นได้โดยตัวเองนะครับและโดยสภาพแวดล้อมนะครับ สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังในปัจจุบันก็คือว่า น้ำหนักของปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยถ้าเป็นโดยบ่อยเป็นโดยมากก็จะส่งผลต่อการที่จะเกิดมีปัญหาที่จะเสี่ยงต่อการป่วยทางสุขภาพจิตหรือในที่สุดอาจจะเป็นมากจนไปถึงการเป็นโรคทางจิตเวชได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเสี่ยงจะขึ้นกับ ความเปราะบางของจิตใจของบุคคลนะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางที่มีความเสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพจิตแล้วก็อาจจะดำเนินไปสู่การ เป็นโรคป่วยทางจิตหรือเป็นโรคทางจิตเวชก็อย่างเช่นว่าเป็น เป็นเด็กมากนะฮะซึ่งมีความบอบบางทั้งเรื่องของ ความคิดจิตใจ นะครับ สติปัญญาหรืออารมณ์ใดๆก็ตามเพราะเขาเป็นเด็กนะครับ วัยรุ่น เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย แล้วก็การเติบโตระหว่างการเป็นเด็กและเป็นผู้ใหญ่ ประกอบกับปัจจุบันก็มีเรื่องของสื่อเรื่องของข้อมูลต่างๆเข้ามา ในชีวิตประจำวันของเขาผ่านทาง โทรศัพท์นะฮะ โซเชียลมีเดียอะไรก็ตามก็ รวมทั้ง ความเป็นวัยรุ่นนะฮะ สภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อนๆสังคมก็ส่งผลมากต่อปัญหาในความรู้สึกนึกคิดหรือจิตใจของเขา นะครับ วัยสูงอายุ อาจจะข้ามวัยทำงานวัยทำงาน สถานที่ทำงานก็เป็นสถานที่ที่ ทำให้การกดดันจากงานเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชาเจ้านายก็ส่งผลต่อ เขาได้เช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งวัยสูงวัยนะครับวัยสูงวัย ตอนนี้ก็เกษียณราชการนะครับอันหนึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ต้องปรับตัวอย่างมากจากการมีงานประจำแล้วก็ ว่างจากงานเพราะต้องเกษียณจากงาน นะครับโดยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะแต่แต่ละวันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็ไปรับข้อมูลข่าวสารไปพบปะเพื่อนฝูงไปอยู่ในสังคมแวดล้อมที่เปลี่ยนไปก็ส่งผลกระทบทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่สำคัญมาก ก็คือการมีทักษะนะครับการพัฒนา ให้มีความรู้เท่าทัน นะครับ ให้มี แรง การรับแรงปะทะ นะจากความกดดันการเปลี่ยนแปลง ต่อจิตใจนะต่อความรู้สึกนึกคิด และสุดท้ายก็คือสามารถยืดหยุ่นนะครับปรับตัวเองได้ดีต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสังเกตก็คือ การเตรียมความพร้อมให้เรามีความรอบรู้หรือมีทักษะได้ นะจะเป็นตัวที่ทำให้เรามีความอดทนและก็ยืดหยุ่นได้ดีต่อสถานการณ์นะฮะแล้วก็ไม่ ติดกับในเรื่องของปัญหาต่างๆเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้จึงต้อง พัฒนาตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ ในช่วงเด็กน้อยนะฮะในทาง ความรู้ทางด้านสุขภาพจิตนะครับ โดยผู้รู้เนี่ยจะเน้นมากในช่วงปฐมวัยนะครับก็คือก่อนหกขวบนะครับก่อนหกขวบเป็นวัยที่ต้องเสริมสร้าง ทักษะด้าน การดูแลด้านจิตใจนะการพัฒนาในเรื่องของสติปัญญาเรื่องของ การดูแลอารมณ์นะ การรู้เท่าทันต่างๆ สามารถเสริมสร้างในช่วงเด็กน้อยนี่แหละครับภายใต้ สิ่งแวดล้อม คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายคุณครูนะครับและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยนโยบายของทาง ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านพัฒนาพร้อมพัฒน์นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านวรโชติสุคนขจรและท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมานนะครับ จึงให้ความสำคัญอย่างมากนะครับต่อการรอบรู้ เพื่อการอยู่ อย่างมีคุณภาพชีวิตนะครับการตระหนักรู้มุ่งเน้นให้ประชาชนมีความสามารถในการ ดูแลสุขภาพตนเองมีทักษะต่างๆเหล่านี้ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ โดยกรมสุขภาพจิตนะครับขับเคลื่อนในประเด็นรอบรู้สุขภาพใจในภาวะวิกฤต นะครับเราสังเกตว่า โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมามีภาวะวิกฤตทางสุขภาพจิตมากมายหลายๆเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ มีรถบัสไฟไหม้นะครับในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ต่อมาก็มี ที่หลักๆนะครับก็อย่างเช่นอาคารสถานที่ราชการแห่งหนึ่งระหว่างก่อสร้างมีการถล่มนะครับและปัจจุบันก็ยังคงมี ปัญหาที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่ส่งผลต่อ ความรู้สึกความกดดันความเครียดต่อประชาชนในพื้นที่รวมทั้งส่งผลต่อ การเข้าไปร่วมรับรู้ มีอารมณ์มีความรู้สึก ไม่สบายใจนะฮะต่อเหตุการณ์ดังกล่าวของประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้าถึงข้อมูลนะที่ลับต่างๆโดยทั่วไป ในสังคมทุกวันนี้นะครับจะมีข้อมูลหลายๆส่วนที่เป็นข้อมูลที่เป็นเรื่อง เท็จและเป็นเรื่องจริงนะฮะ การรับรู้ข้อมูลการแยกแยะ ข้อมูลเหล่านี้ ได้ว่าควรจะรับรู้มากน้อยเพียงใด และจัดการอารมณ์ต่อข้อมูลเหล่านั้นได้ ก็จะเป็น สิ่งที่ พวกเราจะต้อง เรียนรู้และก็ฝึกฝน นะครับในทุกๆคนตามสภาพของสังคมที่เปลี่ยนไปนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยจะต้องเผชิญเหตุการณ์ต่างๆอีกมากมายนะครับ ก็อยากจะให้ ประชาชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น วัยใดๆก็ตามก็ มีความสุขกับทุกช่วงเวลาภายใต้การบริหารอารมณ์ บริหาร ความรู้สึกนึกคิด เพื่อที่จะปรับตัวให้กับความเป็นไปในชีวิตจริงนะฮะและก็ประเทศไทยเราก็จะได้ แข็งแรงนะครับภายใต้เศรษฐกิจที่ดีขึ้นและยั่งยืนนะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากนะครับวันนี้ก็ ขอ สื่อสารนะครับในฐานะ ผู้แทนของหน่วยงานกรมสุขภาพจิตนะครับก็ เสริมสร้างให้พวกเราได้ เรียนรู้และเข้าใจกันต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ